เครื่องของเราอ่ะใช้คนแค่สองคนเวลาป้อนผ้าเข้าแค่นั้นเองอุปกรณ์ตัวนี้ช่วยช่วยในการแยกระหว่างผ้ากาวกับตัวผ้าจริงนะครับผ้ากาวก็จะเรียบผ้าจริงก็จะเรียบ แล้วคนที่จะมา control วิ่งผ้าเนี่ยไม่ต้องใช้ เป็นสวิตช์ on off นะครับปิดเปิดนะครับ อันนี้เป็นการ control มอเตอร์จะวิ่ง ไปกลับครับซ้ายขวานะวิ่งถอยหลังสำหรับปรับความเร็วนะ มันโยงมาจากตัวเครื่องตัวเดียวกันเพราะว่าถ้าตัวนู้นดับปุ๊บไฟตัวนี้ก็จะตัดไปเหมือนกันเราไปให้ตัวเครื่องตัว control ระบบไฟ ออกมาแล้วไม่ต้องรอนะครับ แกะได้เลย นะครับแกะออกได้เลย
เราใส่ใจให้บริการหลังการขายตลอดอายุการใช้งาน มีช่างที่เชี่ยวชาญทำการติดตั้งพร้อมสอนใช้งานให้หน้างาน ลูกค้าที่สนใจสามารถแอดไลน์หรือโทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ สอง แปด หก เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า โดยบริษัทจะตั้งอยู่ซอยเพชรเกษม ห้าสิบสอง ใกล้ซีคอนบางแค เรามีพนักงานขายและช่างยินดีให้คำแนะนำ เรียกได้ว่ามาที่เดียวครบจบเรื่องงานเย็บและงานรีดเลย จักรเย็บผ้าชัวร์ มั่นใจคุณภาพได้ชัวร์ชัวร์